สวัสดีครับ สวัสดีซีเพื่อนๆชาว YouTube มา มาเบิง
เอ้ยเครื่องมาได้เลย
<laughs> เล่งเครื่องมองไหน
ไม่ต้องมายุ่งไหม
ฮะ
กดสตีนะ
นี่ดิ สุกลงได้ล่ะ เออ เร่งเครื่องกันได้ล่ะ เร่งเครื่องกันดิล่ะ นั่นนั่นนั่นต้นนั่นนั่น
ฮะ
นั่นนั่นลูกศรสี่ทั้งปูนบุญ หมอนี่นี่นี่ในปุ่มนี่ละ
นี่บ่
โมแมนโมแมน เอ๊ะทั้งลางานมองกุญแจเราเราเจ้แถวแรกอ่ะเออต้องทางพุ่น เออเละกดเบิ้ง
อ่าโอเค
เออเอาเบิ้ง เอา เอา อย่างน้อเอาหนีด้วยรถดำมัน หัวหัวหัวเบรกว่าล่ะ <coughs> เอาเบิ้ง เอา <laughs> ดินมันคือพวกเขาล่ะ เอาครับ มาถึงเรียกกับกุญแจเลย <coughs> เฮ้าอาจารย์มาด้วย อาจารย์มาดูบ่อ